ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็กลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของวันนี้ที่เราพามาหากันนั่นคือ Crown of Helios นะครับผมหรือว่ามงกุฎสีส้มนั่นเองนะครับผมสีส้มทองอันนี้เลยนะเพื่อนๆของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด 3,000 ชิ้นนะครับและตอนนี้ก็ยังไม่ออกสักชิ้นนะครับเพราะของเพิ่งมาเหมือนเดิมนะครับผมส่วน map ที่เราจะไปเล่นกันในวันนี้นั่นคือ map Cheat Hero Simulator นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในเกมแล้วผมการเพื่อนๆสังเกตทางด้านขวามือเหมือนเดิมนะครับผม VUGC นะครับกดเข้ามาได้เลยนะครับผมโดย quest นะครับเขามีให้เราทำด้วยกันทั้งหมด 4 ภารกิจนะครับภารกิจแรกนะครับเขาให้เราเล่นเกมนี้เป็นเวลา 180 นาทีนะครับแล้วก็ภารกิจที่2เนี่ยเขาให้เราเรียกยานพาหนะทั้งหมด 80 ตัวนะครับใครที่ไม่เล่นประจำผมบอกเลยนะครับว่าการใช้เงินเปิดเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่ทรมานมากครับต้อง on ทั้งวันทั้งคืนอ่ะผมว่าถ้า quest เขายังอัพกิจกรรมมาอย่างนี้นะครับผมส่วนภารกิจที่2นะครับเขาให้เราเรียกยานพาหนะทั้งหมด 80 ตัวนะครับผมบอกเลยว่าใครที่ตังค์น้อยๆเนี่ยผมบอกเลยมีท้อนะครับเพราะตอนนี้ผมก็เริ่มท้อแล้วครับผมถ้าจะอัพกิจกรรมมาซะขนาดนี้ครับอัพแบบไม่หายใจเลยนะครับผมแบบวันเว้นวันอย่างนี้นะครับตังค์ไม่น่าจะพอนะครับโดยกิจกรรมนี้นะครับเขาให้เราไปเรียกสัตว์เลี้ยงทั้งหมด 80 ตัวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ quest ที่3นะครับเขาให้เราเปิดหีบทั้งหมด 8,000 ใบนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เปิดไปแล้ว 3,400 ใบนะครับผมแล้วก็ quest สุดท้ายนะครับเขาให้เราเอาชนะบอส dungeon ทั้งหมด 80 ตัวนั่นเองนะครับผมใครที่เข้ามาเล่นเนี่ยผมก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับผมให้ทำล่างขึ้นข้างบนนะครับผมโดยวิธีการที่เราจะเอาชนะบอสครับให้เพื่อนๆวิ่งมาตรงประตูตรงนี้นะครับผมนี่นะประตูตรงนี้นะครับแล้วกดเข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมขอขี่สัตว์เลี้ยงก่อนนะครับจะได้วิ่งไวๆนะครับผม เข้าประตูไปเลยครับผมแล้วกดเลือกดันหนึ่งได้เลยนะครับซึ่งบอสนะครับเขาจะอยู่ด่านสุดท้ายของ map นะครับผมเห็นไหมสังเกตด้านบนนะครับหน้ากากสีแดงนะครับผมเดี๋ยวผมตีให้เพื่อนๆจนจบบอสหนึ่งก็ได้ครับเดี๋ยวผมกอภาพไปไวนะครับ เรียบร้อยครับผมครบ10ตัวนะครับก็กดออกได้เลยนะครับแล้วเราไปดูที่แต้มกันครับผมนี่นะครับแต้มเมื่อกี้มันมี1ครับตอนนี้อัพเป็น2แล้วผมส่วนวิธีการเปิดหีบนะครับให้เพื่อนๆทำตามผมได้เลยครับเดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดเลยครับการเปิดหีบก็ให้เพื่อนกดตรงนี้1ก่อน1ทีนะครับผมนี่นะกด1ทีปุ๊บ แล้วเพื่อนมากดคำว่า auto ข้างล่างนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับเลือกเป็นเทพเจ้านะ ความหายากของอุปกรณ์เลือกเป็นเทพเจ้านะครับแล้วก็อันนี้นะครับเปิดต่อรอบ3อันนะครับผมก็คือเราจะเปิดทั้งหมดรอบนึงเนี่ยคือ3ใบนะครับเพื่อนๆลองดูนะ3ใบเลยครับดูตรง quest ตรงนี้ก็ได้ครับผม นี่นะครับ83นะครับ เป็น86ถูกไหม86นะครับอันนี้คือถ้าคนไหนที่จะมาทำ quest ให้มันไวๆครับผมแนะนำให้กดอย่างนี้นะครับผมส่วนใครที่แบบมีเวลานะครับก็ให้มาเปลี่ยนเป็นสีชมพูอันนี้แทนนะมันก็จะมีของสีชมพูให้เราด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับเปิดยานพาหนะนะครับผมให้เพื่อนๆไปเปิดตรงสีทองตรงนั้นได้เลยนะครับโดยวิธีการเปิดครับอันนี้ผมอธิบายไปในคลิปที่แล้วนะครับผมถ้าเปิดรอบแรกเนี่ยมันจะเป็น 1,250 นะครับแล้วขั้นต่อไปเนี่ยเขาจะอัพรอบละ250ทุกๆการเปิด1ครั้งนะครับก็จะเป็น 1,250 1,500 1,750 2,000 อย่างนี้นะครับผม มันจะอัพไปเรื่อยๆครับ ถ้าตังค์ไม่พอเนี่ยผมบอกเลยว่าจบแน่นอนครับ อันนี้ผมดูทรงผมก็น่าจะ on ตัวทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันนะครับผม กับภารกิจนี้นะ ถ้ามันยังไม่จบนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันมีแค่ 12 ชิ้นนะครับ แต่ตอนนี้เขาอัพมาเพิ่มอีก 6 ชิ้น ผมไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยมาพร้อมกันหรือเปล่านะครับ หรือว่าปล่อยทีละชิ้นปล่อยทุกวันอย่างนี้นะครับ ผมบอกเลยถ้าปล่อยอย่างนี้ผมก็ไม่น่าทันนะครับผม และใครที่เล่นเป็นเวลาครบ 180 แล้วทำ quest จนหมดแล้วเนี่ยก็อย่าลืมรีบเข้ามารับของกันนะครับผมก่อนจากกันนะครับ นี่พอดีเรามี FC ตัวน้อย 2 คนนี้นะครับผมดากอน 1234 mm นะครับ แล้วก็ ADSFF 34169AA อันนี้นะครับผมบอกเลยชื่อแต่ละคนนี่จำยากจริงๆนะครับผม พี่ลงให้แล้วนะไม่ต้องมาน้อยใจพี่นะ กลัวน้องเขาน้อยใจครับผมตอนแรกไอ้น้องผู้ชายออกคลิปแล้วอันนี้น้องผู้หญิงออกมาออกคลิปบ้างนะครับผม ยังไงก็ใครเจอกันก็สามารถทักทายกันได้นะครับสำหรับ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปคุยกับ FC ตัวน้อยของผมก่อนนะครับผม แล้ว EP หน้าผมจะพาไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า อย่าลืมรีบเข้ามาทำกันนะครับผม